พาไปดูก่อนเมื่อวานนี้ค่ะ คือศาลน่ะตัดสินคดีเรื่องของการลุกที่ป่าสงวนกับที่สปก.นะคะ
อืม
แล้วเอาไปทำสนามกอล์ฟค่ะ ของเจ้าสัวชื่อดังคือคุณประยุทธ มหากิจศิรินะคะไม่ใช่คุณประยุทธ์คนเดียว คือคุณประยุทธ์ไม่ใช่ข้าราชการ แต่ว่าเป็นผู้สนับสนุนให้ข้าราชการเนี่ยประพฤติปฏิบัติโดยไม่ชอบ
อืม
พี่ก้องคุณผู้ชมที่บวมได้อย่างไร วัดไปวัดมาเฮ้ยที่มันขยายเพิ่มขึ้นแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
อืม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ศาลที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยตัดสินพิพากษาจำคุกเนี่ยคุณประยุทธ มหากิจศิริ 24 ปี
ครับ
ส่วนลูกสาวคือคุณอุศนามหากิจศิริเนี่ยก็โดนด้วย 12 ปี และยังมีส่วนอื่นคือผู้ที่ร่วมในขบวนการนี้ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ในส่วนของเอกชนด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ศาลอ่านคำพิพากษาแล้วบอกอย่างนี้ค่ะ กรณีคำพิพากษาเนี่ยเป็นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 จังหวัดสุรินทร์นะคะ คดีนี้ปปช.เป็นคนฟ้องค่ะ ฟ้องนายประยุทธ มหากิจศิริเป็นกรรมการและผู้อำนวยการใหญ่ของไทยน็อกสแตนเลสจำกัดมหาชนกับพวกรวม 11 คนนะคะ กรณีไปออกเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินนส3กแล้วก็โฉนดที่ดินทำสนามกอล์ฟที่ตำบลบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทีนี้ก็ปรากฏว่าพอศาลเนี่ยสั่งจำคุกคุณประยุทธ์เนี่ย คือ 24 ปี เดี๋ยวนะคะคุณประยุทธ์เนี่ย ลำดับท้ายๆ เดี๋ยวนะโอเค 24 ปี แล้วก็คุณอุศนาลูกสาวเนี่ย 12 ปี หลังจากนั้นเนี่ยก็รอขอ ประกันตัวเพื่อออกไปสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ค่ะ
อืม
ไม่ทันฮะ
อืม
ไม่ทัน เพราะว่าศาลต้องส่งเรื่องไปยังศาลอุทธรณ์ค่ะ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่แทงเรื่องลงมาไม่ทัน แล้วปิดเวลาทำการพอดีค่ะ เมื่อวานนี้เลยควบคุมตัวทั้งนายประยุทธ์เข้าเรือนจำที่สุรินทร์ค่ะ แต่ว่าแกอายุ 79 ปีอ่ะพี่มีโรคประจำตัว
อืม ต้องไปอยู่แดนพยาบาล
ถูกต้องค่ะแต่ลูกสาวอ่ะก็คือเข้าคุกไปเลยนะพี่
อืม อยู่แดนเรียกว่าแดนแรกรับ
ได้รับใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
คือศาลพิพากษาอย่างนี้น่าสนใจค่ะ กฤษณพงศ์ผู้สกุลสถาพรเป็นอดีตเจ้าพนักงานที่ดินของโคราชสาขาสีคิ้วค่ะทำความผิดคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ 157 ค่ะ ก็คือไปรังวัดตรวจสอบเนื้อที่ตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนส3ก เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 6 กระทง ความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่เรียกรับหรือยอมรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 รวมทั้งหมด 7 กระทง คือโทษหนักสุดนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินนะคะ
อืม
มีอำนาจในการซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตทำให้รัฐเสียหายค่ะ เทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นเสียหาย จำคุกกระทงละ 6 ปีค่ะ รวมทั้งหมดคือ 36ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลและไปเรียกรับผลประโยชน์โดนอีกค่ะคุกอีก6ปีรวมทั้งหมดเป็นคุก42ปีสำหรับกฤษณพงศ์อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ส่วนคนที่2ค่ะจำเลยที่2อันนี้เป็นอดีตนายช่างรังวัด7ค่ะก็คือเป็นหัวหน้าฝ่ายรังวัดนายเทียมศักดิ์จินดาค่ะ ก็คือโดน157 151นะคะประกอบรวมกัน6กระทงแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไปเรียกรับผลประโยชน์ค่ะรวมแล้ว7กระทงแล้วไปสนับสนุนให้มีการกระทำโดยการทุจริตนะคะจำคุกกระทงละ4ปีนะคะรวม24ปีและเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานเทศบาลไปเรียกรับผลประโยชน์จำคุกอีก6ปีรวมทั้งหมดเทียมศักดิ์ที่เป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายรังวัดจำคุก30ปีค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งนายชายธงณสงขลาคนนี้ก็โดน157ค่ะ2กระทงรวมจำคุกกระทงละ2ปีเป็น4ปีค่ะ คนที่4ค่ะนายภักดีภักดีเมฆเป็นอดีตนายช่างสำรวจระดับ6ของสำนักงานสปก.นครราชสีมานะคะคนนี้ก็คือผิด157เช่นเดียวกันค่ะ รวม2กระทงจำคุกกระทงละ2ปีรวมเป็น4ปีค่ะ อันนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่จะโดน157ด้วยจะโทษจะหนักกว่าคนอื่นเขา
อืม
ส่วนจำเลยที่5ถึงจำเลยที่11เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานค่ะให้ไปทำรักษาแต่ใช้อำนาจโดยทุจริตนะคะทำให้รัฐเสียหายนะคะ คนที่5คือนายประทีปแสวงลาภเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานตามการรังวัดสอบเขตโฉนดที่ดินและรังวัดตรวจสอบเนื้อที่ตามหนังสือนส3กค่ะอันนี้ความผิดมาตรา151ประกอบมาตรา86จำคุกรวมทั้งหมด24ปีนะคะเพราะผิด6กระทงจำคุกกระทงละ4ปีค่ะ ส่วนบริษัทเล็กวูดคันทรีคลับจำกัดนะคะ มีการรังวัดโฉนดที่ดินค่ะอันนี้มีความผิดแต่ว่าโดนค่าปรับนะคะ 20,000 บาท ส่วนไทนอกสแตนเลสจำกัดมหาชนค่ะอันนี้คือแยกเป็นการแบ่งแยกโฉนดที่ดินแล้วก็ไปรังวัดนส3กผิด151ประกอบ86รวม3กระทง ปรับ 60,000 บาทเพราะว่าเป็นบริษัทเป็นนิติบุคคลนะคะ
ครับ
ส่วนอีกคนนึงค่ะนายชองพอล เทวแนงเป็นสัญชาติฝรั่งเศสนะคะกรรมการผู้มีอำนาจในการลงนามผูกพันบริษัทไทนอกสแตนเลสจำกัด แยกเป็นแบ่งแยกโฉนดที่ดินแล้วก็ไปรังวัดที่นส3กแล้วก็ไปรังวัดสอบโฉนดที่ดินค่ะความผิดรวม3กระทงจำคุกกระทงละ4ปีรวมเป็น12ปีแต่ที่คนสนใจที่สุดคือจำเลยที่9กับจำเลยที่10ค่ะจำเลยที่9คือนางสาวอุศนามหากิจศิริค่ะลูกสาวของนายประยุทธ์มหากิจศิรินะคะ จำเลยที่ 9 คือเรื่องของการรางวัดเขตโฉนดที่ดิน รางวัดเขตโฉนดที่ดินรวม 3 กระทงจำคุกกระทงละ 4 ปีเป็น 12 ปีค่ะแล้วก็ปิดท้ายนายประยุทธ มหากิจศิรินะคะเป็นกรรมการและผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยน็อกสแตนเลสจำกัดมหาชนนะคะก็คือผิดเรื่องการรังวัดตรวจสอบเนื้อที่ดินตามนส.3 กค่ะแบ่งแยกโฉนดที่ดินคือเป็นผู้สนับสนุนให้มีการทำความผิดนะคะรวมทั้งหมด
อืม
6 กระทงกระทงละ 4 ปีค่ะ ก็จึงรวมเป็น 24 ปีนั่นเองนะคะ ซึ่งอีกคนนึงค่ะหนีคดีไปคือนายจิเทนเดอร์พอลเวอร์มานะคะคนนี้ถูกจำคุก 3 กระทงกระทงละ 4 ปีก็รวมเป็น 12 ปีแต่ว่าอย่างที่บอกไปเจ้าตัวเนี่ยหนีคดีไปศาลก็ให้ออกหมายจับแล้วก็ปรับนายประกันนะคะ ที่น่าสนใจคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเป็นคดีที่ 3 และเป็นคดีที่ปปช.เนี่ยสั่งฟ้องคุณประยุทธ์เองด้วยนะคะขออนุญาตพาไปดูนิดนึงนะพี่ก้องคุณผู้ชม
อืม ครับ ค่ะ
มีการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานนะคะ ให้พิจารณาฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ฝ่ายอัยการเห็นว่า มีสำนวนข้อไม่สมบูรณ์หาข้อยุติร่วมไม่ได้ท้ายที่สุดเนี่ยปปช.ฟ้องเองค่ะพี่ก้องคุณผู้ชมคดีจึงได้ออกมาแบบนี้นะคะ
อืม
เป็นคดีที่ปปช.ฟ้องนะคะแล้วก็นับเป็น1ใน3คดีที่ปปช.เนี่ยเขาชี้มูลความผิดเรื่องของโฉนดในเขตที่ดินรัฐของคุณประยุทธ์มหากิจศิรินะคะ คดีก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่แล้วก็ป่าไม้ถาวร
อืม
อันนี้อยู่ที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะเนื้อที่66ไร่น่าจะมีการนำที่ดินออกนอกหลักฐานอันเป็นที่ของรัฐประมาณ19ไร่แล้วเอามาทำเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบอะค่ะ9สิงหาคม66ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค8เนี่ยตัดสินกล่าวหาอดีตพนักงานที่ดินจังหวัดกระบี่กับพวกรวม11คนชื่อของคุณประยุทธ์นี่อยู่ลำดับที่6นะเป็นจำเลยที่6นะพี่
อืม ครับ
ถูกลงโทษจำคุก4ปีแต่ลดเหลือ2ปี8เดือนแล้วก็เพิกถอนโฉนดที่ดินดังกล่าวแต่ครั้งนั้นคือประกันตัวได้
อืม
อีกรอบหนึ่งคือ4พฤศจิกายน67ค่ะปปช.ชี้มูลความผิดเป็นอดีตเจ้าพนักงานที่ดินที่สีคิ้วอะค่ะโคราชนี่แหละไปแก้ไขแผนที่เนื้อที่ในการรังวัดสอบเขตที่ดินค่ะที่สีคิ้วนครราชสีมานะคะ ก็เป็นคดีนี้ที่คุณประยุทธ์มหากิจศิริเนี่ยถูกกล่าวหานั่นเองค่ะ
ครับ คือจะเห็นได้ว่าไอ้กระบวนการสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำกันเป็นกระบวนการเลยนะครับอยู่ๆเนี่ยเอกชนนะต่อให้รวยขนาดไหนเนี่ยเขาก็ทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ถ้าเจ้าหน้าที่ถ้าข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสปก.ที่ดินหรือป่าไม้สุดแท้แต่กรณีเนี่ยนะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง อืม อืม
จะไม่ให้ความร่วมมือนะแล้วทำคนเดียวก็ไม่ได้อีก
ถูกต้องคือศาลนะอธิบายเป็นกระบวนการคือกรณีเนี้ย
อ่า
เกิดขึ้นปี 64 ที่ปปชชุดใหญ่เขาพิจารณาแล้วอะค่ะอย่างที่พี่ก้องบอกเลยร่วมกันเอกชนกับเจ้าหน้าที่
อืม อืม
5-6 คนนะคะรังวัดฝ่ายช่างปฏิรูปที่ดิน เอกชนคือบริษัทไทยน็อกสแตนเลสมีชื่อคุณประยุทธ์ก็คือว่าอย่างนี้เอกชนไปสนับสนุนจ้ะ
อืม
ให้เจ้าหน้าที่รัฐพี่ก้องที่มันบวมอะ
อืม
ขยายเนื้อที่ดินของโฉนดและเอามาสร้างสนามกอล์ฟ
อืม
Mountain Creek Golf and Resort and Residence นครราชสีมา
อืม
คือเขาไปดูคือกลุ่มเอกชนเนี่ยเขาไปซื้อที่ไว้ก่อน
อืม
ทั้งมีโฉนดแล้วก็ไม่มีโฉนดอะคือซื้อแบบคละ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 กันไปใช่ปะคะแล้วก็เอาที่ดินที่แบบดูแล้วมันแบบไม่มีหลักฐานใดๆเนี่ยเข้าไปรวมด้วยซึ่งอยู่ในเขตสปกและป่าสงวนท้ายที่สุดเอาไปทำสนามกอล์ฟค่ะ
อืม อืม อ่านะ
เออ
คือมีเอกสารจนได้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือคน เศรษฐีบางส่วนเนี่ยเขาก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดามาพิมพ์ก็ทำผมก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะสมมติว่าผมรวย
อ่าอ่าอ่าค่ะ
มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะก็ซื้อไว้นะโฉนดมี5แปลงใช่ไหมแต่5แปลงมันแบบมันได้ไม่กี่หลุมเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็ไปเอาข้างๆมาก็มีคนมาเสนอขายจะมีคนแบบพวก ท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่นบ้าง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นบ้างรวบรวมแล้วก็มาเสนอไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้ที่ไม่มีโฉนดไม่มีเอกสารสิทธิ์เดี๋ยวจัดการให้ก็มีข้าราชการร่วมขบวนการนะก็ติดคุกกันก็มากไอ้ลอดหูลอดตาเจ้าหน้าที่ไปก็เยอะบางทีก็ไม่ได้ลอดหูลอดตาหรอกเจ้าหน้าที่ก็ตาถั่วบ้างตาอะไรกันบ้างนะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่บ้างมันก็เพราะผมถึงบอกต้องตั้งคำถามได้แล้วนะครับคุณผู้ชมว่าไอ้นโยบายแจกที่ดินเนี่ย มันควรจะเลิกได้แล้ว
อืม
คือที่ดินเรานึกถึงเราเป็นคนชั้นกลางเนี่ยกว่าจะมีที่ดินแปลงหนึ่งสัก50ตารางวาเนี่ยโอ้โหผ่อนกันเลือดตากระเด็นเลย
จริงพี่
ผ่อนยันลูกบวชเลยนะครับลูกบวชบางทียังไม่หมดเลยนะ <laughs> นะยันหลานเข้าโรงเรียนอีกแบบนี้นะแต่ว่าบางคนในนามของคนจนในนามของเกษตรกรซึ่งจริงบ้างปลอมบ้างเนี่ยนะกลับได้ที่ดินแปลงสวยๆได้แล้วมาทำอะไรได้แล้วก็ไปทำไร่มัน
จริง
ที่ดินปากช่องทำไร่มันเมื่อเทียบกับมูลค่าทางเศรษฐกิจกับผลตอบแทนเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บทำไร่มันทำปั๊บปั๊บมันราคาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวก็มีคนมาติดต่อขอซื้อขาย ก็มีกระบวนการแบบนี้ไปฟอกใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ดินที่เป็นสมบัติชาติก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆขณะที่เกษตรกรเนี่ยก็ไม่ได้มีพูดง่ายว่า คือยุคนี้ การช่วยเหลือเกษตรกรหรือช่วยเหลือคนจนมันมีวิธีการอย่างอื่นตั้งเยอะแยะไม่จำเป็นจะต้องให้เขาปลูกมันปลูกข้าวอย่างเดียวหรอก
ค่ะ
ปลูกมันปลูกข้าวราคาไม่ดีก็เป็นหนี้รัฐก็ต้องไปช่วยอีกอ่ะอาชีพอื่นก็มีก็
อืม
คิดให้มันครบวงจรสิสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่า เอาเกษตรกรเอาคนจนมาเป็นข้ออ้างมาบังหน้าเฉยๆ
แล้วที่ดินที่ชาวบ้านได้ไปอ่ะพี่กองอันนี้พูดกันแบบไม่กลัวทัวร์ลงเลยนะ
อืม
ถามเถอะว่ามีใครไม่เคยเอาไปแร่แปรธาตุบ้าง
อ่า
จำได้ไหมตอนลุงป้อมเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกที่ดูแลเรื่องที่ทำกินและไปมอบโฉนดอ่ะพี่กอง
อ่า อ่าอ่า
ตอนนั้นยังรักใคร่กันดีกับคุณธรรมนัสคุณธรรมนัสให้ลุงป้อมมอบเลย
อืม
คำพูดลุงป้อมที่พูดกับเกษตรกรคืออย่าให้โฉนดไปอยู่กับไอ้พวกเจ้าหนี้อีกนะ
อืม
ลุงป้อมใช้คำว่าอีกนะแปลว่านักการเมืองก็รู้
อืม อืม
ว่ามันมีการเล่นแร่แปรธาตุที่ดินที่สปก.ถามจริงเหอะค่ะมันเปลี่ยนมือได้เหรอ
อืม
มันเป็นที่หลวงที่อนุญาตให้ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรตัวจริงอะแต่ว่าแบบไม่มีที่อะ
อืม อ่า
เอาล่ะจะได้ไม่ต้องเสียค่าที่แต่สุดท้ายมันเกิดการเล่นแร่แปรธาตุกันนะคุณผู้ชม แล้วมันยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าคือแบบ เอกชนที่มีเงินและข้าราชการที่สยบสมยอมกับค่าทาสเงินนะคะ
อืมนะ
วันนี้ผลจึงออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
คุณประยุทธมหากิจศิริแกเคยแถลงแบบว่าโอ้โหไอ้นี่เลยนะพี่กองว่าแกไม่มีส่วนร่วมไม่เคยใช้ไม่เคยสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐเลยแล้วแกก็มั่นใจว่าไอ้การรังวัดทุกแปลงที่ดินที่ได้มาชอบโดยกฎหมาย
อืม อืม นะ
แต่อะไม่เป็นไรศาลแรก
เนี่ยนะครับคือหลักคือต้องเลิกแจกที่ดินอ่ะ
ค่ะ จริง
เลิกแจกที่ดินนะครับไม่ว่าจะในนามของเกษตรกรหรือในนามของคนยากจน
จริง จริง ค่ะ
นะคือช่วยเขาด้วยวิธีอื่นเถอะ
ค่ะ
นะแจกไปแล้วก็มันจะกลายเป็นแบบนี้มันก็เอาตรงๆนะมันก็ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะเออ
แล้วก็รวมถึงที่ดินแม่สมพรไปถึงไหนแล
เอ้อนะ
วช้าไปไหมเงียบไปหรือเปล่าหรือเราไม่ได้ตามข่าวนานพี่กอง
อ่า อืม
ยังนะคะปารีณาน่ะไปรอแล้วไปยืนโบกธงคนแรกเลยเพราะว่าโดนร้องจริยธรรมไงกรณีถือครองเนี่ยที่สปก.แกก็อ้างว่าเป็นมรดกพ่อแกให้มา
อืมอืม
ส่วนที่ดินแม่สมพรเนี่ยก็โอนคืนแล้วแล้วพี่กองเพิ่งรู้ว่าเขาฟ้องเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
อืม
ว่าแบบอนุญาตให้ออกโฉนดได้ยังไงแต่ในโฉนดที่ดินนั้นสลักหลังเอาไว้นี่ว่ารับรู้นะว่าที่ตรงนี้มันอาจจะเป็นที่ป่าสงวนก็ได้เป็นที่สปก.ก็ได้เพราะฉะนั้นเซ็นรับรองไว้นะว่ารู้นะต่อไปเขาจะเอาคืนเนี่ยห้ามร้องห้ามบ่นนะ
ครับ
คดีไปถึงไหนละคะ
ครับ